สวัสดีค่ะ วันนี้อ่ะเราจะมาทำกิจกรรมบ้านวิทย์น้อยต่อบ้านวิทยาศาสตร์น้อยของเรานะคะอ่ะภาพที่ครูเปิดให้ดูเนี่ยคือภาพของอะไรคะตึกอ่ะเราเห็นอะไรบ้างเนี่ยไม่เท่ากันอ่ะไม่เท่ากันมีทั้งตึกที่มันเป็นไงสูงแล้วก็เล็กบ้างอ่ะสูงหรือว่าต่ำอ่ะตึกไม่เท่ากันแล้วขนาดล่ะเท่ากันไหมไม่เท่าบางตึกเห็นไหมคะว่าจะมีขนาดใหญ่บางตึกก็ขนาดเล็กอ่ะรูปร่างอ่ะเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะคะมีทั้งเป็นแบบอะไร อ่าวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมอ่าวันนี้เนี่ยแหละมีทั้งเท่าไม่เท่าขนาดรูปร่างก็ไม่เหมือนกัน วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่อง ตึก แต่วันนี้จะให้นักเรียนมาสร้างหอคอยรู้จักไหมหอคอย
รู้จัก
เป็นยังไงหอคอยอ่ะ
สูงสูง
อ่าสูงสูงเหมือนกับตึกไหมตึกเออนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสร้างกันในกลุ่มของเรานะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะในการทำกิจกรรมวันนี้ก็นี่คืออะไร นี่คือ มันจะเป็นอุปกรณ์สำหรับจะให้เราสร้างหอคอยของเรา เดี๋ยวเราจะมาตกลงกันว่าสองอย่างนี้ที่เราจะใช้สร้างหอคอยของเราเนี่ย ให้เราตกลงกันในห้องว่าอะไรจะชิ้นจะอันหรือว่าจะเป็นอะไร บล็อกเหรอ หรือว่าเป็นอะไร เป็นอันดีไหมหรือว่าเป็นชิ้นเอาเป็นชิ้นดีกว่าเนอะชิ้นนะคะ เราก็จะเรียกอุปกรณ์ของเราเนี่ยแทนหนึ่งชิ้น แต่ข้อแม้ของเราอีกข้อหนึ่งคือ จะตกลงตั้งข้อตกลงของเราอีกเรื่องนึงคือ อันเนี้ย กี่อัน หนึ่งอัน หนึ่งอัน แต่ครูจะให้เราแทนเวลาเราสร้างหอคอยเนี่ยเป็นห้าเช่นเธอวางบล็อกไม้หนึ่งบล็อกครูก็จะให้เธอเนี่ยนับจำนวนว่าเป็นห้า ถ้าสองบล็อกล่ะ สิบเออถ้าสามบล็อก สิบห้าใช่เราจะแทนเป็นชิ้นละห้าถ้าจะเป็นบล็อกไม้หรือว่าเลโก้เราก็จะแทนเป็นชิ้นละห้าทุกอย่าง ตกลงตามนี้นะทำหอคอยหนึ่งหนึ่งตึกก่อนค่ะให้ตึกเดียวก่อนช่วยกันช่วยกัน เลย อ่ะดูนะคะว่ามันจะเท่ากันตอนไหน สองตึกเท่ากันยัง
เราทำเกมไหม
กลุ่มนี้ครบยังคะแล้วเท่ากันไหมอ่าเท่ากัน กิจกรรมที่เราบอกไปว่าหนึ่งบล็อกหรือเลโก้หนึ่งอันเนี่ยเราแทนด้วยจำนวนเท่าไหร่คะ ห้าอ่ะแล้วแต่ละชั้นเนี่ยนับดูสิคะว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่มีจำนวนเท่าไหร่ เราบอกว่าอะไร อันละห้า แล้วมีเท่าไหร่ล่ะคะหนึ่งตึกเนี่ยมีมีจำนวนเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ อ่าหนึ่งตึกมีจำนวนห้าสิบใช่ไหมคะทำไมถึงมีห้าสิบเพราะอะไร นับทีละห้าอ่ะแล้วสองตึกรวมกันล่ะจะเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยทีนี้ถ้า ปังนะคะตึก อ่ะเราแยกตึกสิคะสองตึกเราแยกกันอ่ะถ้าสมมุติว่า ปังเนี่ยหยิบออกหนึ่งตึก หนึ่งชั้นปังหยิบออกหนึ่งชั้นอ่ะแล้วเรามาเทียบกันซิว่าสองชั้นอีกสองตึกเนี่ยมันเท่ากันไหม ไม่เท่าอ่ะแล้วเหลือจำนวนอีกเท่าไหร่เนี่ย เหลือเท่าไหร่คะ เก้าสิบห้าใช่ไหมจากที่ตอนเรายังไม่ได้ดึงออกมันมีหนึ่งร้อยเราดึงออกไปหนึ่งหนึ่งชิ้นหนึ่งตึกมันก็เหลือเก้าสิบห้าแต่ถ้าอ่ะฝั่งเปรี้ยวเปรี้ยวหยิบออกหนึ่งชั้น อ่ะเหลือเท่าไหร่ อ่ะเหลือเท่าไหร่คะ เก้าสิบใช่ไหมเออเหลือเก้าสิบ มันเท่ากันเพราะว่าอะไร ตึกที่เท่ากันเพราะว่าอะไร อ่ะดึงออกไปหนึ่งชั้นแล้วดึงออกทั้งสองตึกไหม สองตึกอ่ะไหนลองใส่ไปที่เดิมก่อนใส่ไปที่เดิมเหมือนเดิมค่ะเอาชั้นของเราใส่เข้าตึกเหมือนเดิมอ่ะแล้วปังอ่ะปังลองนะปังลองหยิบออกสองชั้นทีนี้ปังลองหยิบออกสองชั้นอ่ะแล้วตึกเท่ากันไหมคะ ไม่เท่าแล้วจำนวนน่ะลองนับจำนวนซิว่าเหลือเท่าไหร่ ปังที่หยิบออกเนี่ยเหลือเท่าไหร่คะของปังอะเหลือเท่าไหร่ตึกของปังอะเหลือกี่ชั้นเหลือเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ เหลือสี่สิบอ่ะแล้วของเปรี้ยวล่ะคะ เหลือห้าสิบรวมกันเป็น เก้าสิบเก้าสิบเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เก้าสิบเป็นเลขคู่หรือเลขคี่อ่ะเลขคู่ใช่ไหมคะเพราะลงท้ายด้วยศูนย์อ่ะแล้วถ้า ชนะพาหยิบออกสองชั้น ทีนี้จะเป็นเลขอะไร เหลือเท่าไหร่ เหลือแปดสิบใช่ไหมคะเพราะว่าหยิบออกเท่าไหร่ สองเท่ากันแต่ถ้าเราลองสังเกตดูซิเมื่อกี้ที่เราหยิบออกแค่ ชั้นเดียวชั้นเดียวแล้วฝั่งเดียวเนี่ย ตัวเลขรวมจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เลขคี่แต่ถ้าเราหยิบออกสองชั้นใช่ไหมสองชั้นไม่ว่าจะฝั่งเดียวหรือสองฝั่งถ้าหยิบออกสองหลักเนี่ยจำนวนจะเป็นอะไร เลขคู่หรือเลขคี่ เลขคู่ กลุ่มตึกสูงเลยทีนี้อ่ะตึกสูงครูจะให้เราแบ่งเป็น หอคอย เนี่ยจากหนึ่งตึกเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันแบ่งเป็นสองตึกได้โดยที่เราไม่นับ เรียงเป็นตึกเลยค่ะเรียงเป็นตึกเลยหยิบมาแล้วเรียงเป็นตึกเลย หยิบทีละหนึ่งใช่ไหมสลับกันมันก็ไม่ต้องนับแต่จะทำให้ตึกของเราเท่ากันได้ไหม นำตัวเลขมาเรียงต่อกันเลยนะคะ อ่ะ หยิบเลยสิคะสลับกันหยิบสลับกันหยิบเลย อ่ะทีนี้หมดยังคะบล็อกไม้ของเราหมดยังอ่ะแล้วตึกของเราเท่ากันไหมไหนลองมาเทียบกันสิ อ่ะสองตึกเอามาเทียบกันสิคะหอคอยของเราเนี่ยเท่ากันไหม บล็อกไม้ของเราหนึ่งเนี่ยเราแทนจำนวนเท่าไหร่นะคะ ห้าอ่ะแล้วลองนับสิคะว่าตึกของเราเนี่ยที่เราสร้างมาเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่สิบสิบเท่าไหร่สิบอะไร สิบอะไร สิบบล็อกแต่หนึ่งบล็อกเราแทนจำนวนเท่าไหร่คะ ดังนั้นหนึ่งตึกเนี่ยมันจะมีจำนวนเท่าไหร่ฮะห้าสิบอ่ะแล้วของผู้หญิงล่ะคะเท่าไหร่ ห้าสิบอ่ะแล้วจำนวนสองจำนวนรวมกันได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยอ่ะทีนี้นะฟังดีๆนะให้กมลภพหยิบตึกออกมาหนึ่งชั้น หยิบตึกของกมลภพออกมาหนึ่งชั้นตึกของกมลภพจะเหลือจำนวนเท่าไหร่ ฮะ สี่สิบห้าอ่ะแล้วของใบพลูล่ะมีเท่าไหร่ แล้วห้าสิบบวกกับสี่สิบห้าสองตึกรวมกันเป็นเท่าไหร่ เก้าสิบห้าใช่ไหมอ่ะใบพลูลองหยิบออกมาหนึ่งชั้นเหมือนกัน อ่ะหยิบมาหนึ่งชั้นทีนี้อ่ะผลรวมของเราจะเหลือเท่าไหร่ เก้าสิบเพราะเราหยิบออกอะไร อย่างละหนึ่งใช่ไหมคะฝั่งละหนึ่งแล้วถ้ากมลภพหยิบออกสอง ออกสองเลยนะ ตึกกมลภพจะเหลือจำนวนเท่าไหร่สามสิบห้าใบพลูมีเท่าไหร่คะฝั่งใบพลูสี่สิบห้าสี่สิบห้าบวกสามห้าเป็นเท่าไหร่ สี่ห้าบวกสามห้าเป็นเท่าไหร่ แปดสิบแล้วแปดสิบเนี่ยลงท้ายด้วยเลขอะไร เลขศูนย์เป็นเลขคู่หรือเลขคี่คะ ถ้าจำนวนที่ลงท้ายด้วยเลขเลขศูนย์เนี่ยเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เลขคู่อ่ะเพราะว่าเราหยิบออกฝั่งละ เท่าไหร่คะ อ่ะกมลภพหยิบสามใบพลูหยิบหนึ่งรวมกันเป็นเท่าไหร่เป็นสี่เลขสี่เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ อ่ะเลขอะไร เลขคู่อ่ะสี่เป็นเลขคู่ถ้าเราหยิบออกอ่ะลองคิดดีๆถ้าเราหยิบออกเป็นจำนวนคู่เนี่ยไม่ว่าฝั่งไหนก็ตามรวมแล้วเนี่ยถ้าเป็นเลขคู่แสดงว่าจำนวนลงท้ายเนี่ยผลรวมของมันจะเป็นเลขอะไรคู่หรือคี่ คู่ใช่ไหมเออแต่สามเป็นเลขคู่หรือคี่แล้วจำนวนผลรวมจะเป็นเท่าไหร่คะ เลขคี่ หอคอยของเราสองตึกเท่ากันไหม อ่ะมีฝั่งละกี่ชั้นคะเนี่ย สิบแต่จำนวนที่เราตกลงกันไว้หนึ่งชั้นเราแทนด้วยจำนวนเท่าไหร่ ห้าดังนั้นสิบชั้นก็จะมีจำนวนเท่าไหร่คะ ห้าสิบแล้วสองตึกรวมกันเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราเพิ่มขึ้นเราลดลงทีละห้าใช่ไหม อ่ะถ้าเอาไว้คู่ๆกันสิคะตึกเราอะเอาไว้คู่กัน อืมอ่ะผู้ชายฝั่งผู้ชายหยิบออกหนึ่งชั้นค่ะ จำนวนจะเหลือเท่าไหร่ สี่สิบห้าแล้วผู้หญิงเหลือเท่าไหร่คะ ห้าสิบรวมกันเป็น เก้าสิบ ห้าอ่ะเก้าสิบห้าเก้าห้านี่เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เลขคู่หรือเลขคี่ อ่ะแล้วจำนวนที่เราหยิบออกเนี่ยเลขคู่หรือเลขคี่คะเลขคี่อ่ะถ้าอ่ะสังเกตไว้นะถ้าเราหยิบเลขคี่ออกตอนนี้มันก็ได้ผลรวมเป็นเลข เลขอะไร เลขคี่อ่ะชนะภาหยิบออกหนึ่ง อ่ะรวมกันแล้วเหลือเท่าไหร่คะตึกเรา หยิบออกฝั่งละหนึ่งแล้วเนี่ย เก้าสิบใช่ไหมเก้าสิบเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เลขคู่อ่ะแล้วเราหยิบออกเนี่ยเลขคู่หรือเลขคี่คะรวมกันสองตึก เลขคู่ก็คือมีสองชิ้นใช่ไหมคะฝั่งละหนึ่งอ่ะเริ่มสังเกตอย่างว่าถ้า เราหยิบออกหนึ่งชิ้นผลรวมจะเป็นเลขอะไร เลขคี่ถ้าเราหยิบออกสองชิ้นล่ะ เลขคู่อ่ะต่อเข้าไปเหมือนเดิมต่อเข้าไปเหมือนเดิมค่ะเมื่อกี้ฝั่งละหนึ่งนะ อ่ะทีนี้ปังหยิบออกสองชั้นค่ะ สองชั้นผลรวมของปังจะเหลือเท่าไหร่ สี่สิบ แล้วของของผู้หญิงล่ะคะเหลือเท่าไหร่คะรวมกันเป็นสี่สิบกับห้าสิบรวมเป็นเท่าไหร่เก้าสิบเป็นเลขคู่หรือเลขคี่คะ เลขคู่อ่ะเลขคู่เพราะว่าอะไร ทำไมผลรวมเป็นเลขคู่ล่ะเพราะอะไรเพราะอะไรล่ะปังดึงออกกี่ชั้นคะสองชั้นสองเนี่ยเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เลขคู่เห็นไหมคะว่าเราจะดึงออกฝั่งไหนก็ตามถ้าออกแล้วจำนวนเป็นเลขคู่เนี่ยผลรวมก็จะเป็นเลขคู่แต่ถ้าเราดึงออกเป็นเลขคี่ผลรวมมันก็จะเป็นเลขคี่เข้าใจไหม อ่ะต่อไว้เหมือนเดิมค่ะ กลุ่มนี้ได้ตึกมาในจำนวนกี่ชั้นคะ
ยี่สิบ
ยี่สิบชั้น แต่เราแบ่งเท่าไหร่
สิบชั้น
อ่าแบ่งเป็นฝั่งละสิบชั้นใช่ไหมอ่ะ หนึ่งชั้นเนี่ยเราแทนจำนวนเท่าไหร่
ห้าครับ
ห้าแล้วแต่ละตึกเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่คะ
สิบ ห้าคูณสิบได้
แต่ละ ตึกมีจำนวนเท่าไหร่
ห้า
ห้าสิบฝั่งละห้าสิบห้าสิบใช่ไหมรวมกันเป็น
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยอ่ะสองตึกก็หนึ่งร้อยนะทีนี้เราจะมาดูว่าถ้าเราหยิบ ตึกออกทีละหนึ่งชั้นอ่ะผู้ชายหยิบออกหนึ่งชั้นค่ะ ผลรวมของสองตึกนี้เหลือเท่าไหร่ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้านี่เป็นจำนวนคู่หรือคี่คะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เลขคี่แล้วเราหยิบออกล่ะเป็นจำนวนคู่หรือคี่ จำนวนชั้นที่เราหยิบออกเนี่ยเป็นคู่หรือคี่คะ คี่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะเลขหนึ่งอ่ะแล้วใบพลูลองหยิบออกของผู้หญิงหนึ่งชั้นสิ ชั้นเดียวเออแล้วผลรวมล่ะคะทีนี้ผลรวมของสองตึกนี้เป็นเท่าไหร่ เก้าสิบใช่ไหมคะเพราะเราดึงออกไปกี่ชั้นแล้วเนี่ยสองตึกเราดึงออกไปกี่ชั้น สิบใช่ไหมคะเพราะอย่างละห้าฝั่งละห้า เราสังเกตไหมว่าตอนที่เราหยิบออกแค่หนึ่งชั้นเนี่ยผลรวมจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่
เลข
แต่ตอนนี้เราหยิบออกไปกี่ชั้น
สอง
สองผลรวมเป็นเลขคู่หรือเลขคี่
คู่
เลขคู่อ่ะกมลภพหยิบออกอีกสองสิ อ่ะฝั่งกมลภพเหลือเท่าไหร่
สามสิบห้า
เท่าไหร่คะ สามสิบห้าใช่ไหมอ่ะแล้วผลรวมของสองตึกเป็นเท่าไหร่คะ
แปดสิบ
สิบแปดสิบเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เลขคู่แล้วจำนวนที่เราดึงออกไปล่ะเลขคู่หรือเลขคี่น่ะ อ่ะเลขคู่เห็นไหมว่าถึงแม้ว่าจำนวนที่เราดึงออกไปเนี่ยมันจะไม่เท่ากันแต่ถ้ามันเป็นเลขคู่ ผลรวมก็จะเป็นเลขคู่แต่ถ้าเป็นเลขคี่ผลรวมก็จะเป็นเลข เลขคี่